สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแกะกล่องไอ้ oppo reno 8z 5G นะครับ ตัวนี้สเปคก็คือ แรม 12 นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> พูดผิด แรม 8 นะครับ สเปคแรม 8 นะครับ หน่วยความจำ 128 นะครับ รองรับ 5G นะครับตัวนี้ ก็สเปคคร่าวๆก็เป็น Snapdragon นะครับ ตัวนี้เป็น CPU Snapdragon นะครับ CPU Qualcomm นะครับ ก็กล้องก็เยอะพอสมควรนะครับผม เดี๋ยวมันจะมาแกะกล่องให้ดูนะครับ รีวิวแบบบ้านๆนะแกะให้ดูนะครับ ผมก็ไม่ค่อยเก่ง <laughs> พูดไม่ค่อยเก่งนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ โอเค มาดูว่าข้างในจะมีอะไรนะครับ คือโอเคแกะออกมานะครับ แรม 8 รอม 128 นะครับ Oppo นะครับโอเคหลังจากนั้นก็เปิดออกมาแทนว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ เชียงอ้าวยังโอเค เดี๋ยวค่อยๆเปิดนะครับ ชึบอ๋อมีเครื่องนะครับ ทางอันนี้ก็จะมีเคสมาให้นะครับผม มีเคสมาให้นะครับ โอเค มีเคส มีที่จิ้มซิมนะครับ แล้วก็ข้างในก็เป็นคู่มืออยู่ข้างหลังเคสนะครับโอเค จากนั้นก็เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับ มาดูตัวเครื่องนะครับข้างในเครื่องเดี๋ยวดูค่อยๆจับจะหล่นนะครับ ตอนนี้เป็นสีทองนะครับโอ้โหสวยมากนะครับ สวยจริงๆนะครับ โอเค very good เลยนะครับดูข้างในกล่องนะครับว่ามีอะไรบ้างมีคนอะไรเนี่ยข้างในกล่องปึ๊บข้างในกล่องก็ไม่เห็นมีอะไรนะครับ มีสายชาร์จอะแดปเตอร์นะครับ เห็นเขาบอกว่าแถมหูฟังก็ไม่เห็นนะครับ ไม่รู้ยังไงนะครับ ไม่มีหูฟังนะครับ โอเค ที่ชาร์จ ไม่มีหูฟังนะครับ อันนี้อะไรก็ไม่รู้นี่ ไม่แน่ใจนะครับ โอเค เนี่ยมาดูสเปคคร่าวๆก่อนนะครับ ระวังหล่นด้วยไอจอตัวนี้เป็น Super AMOLED นะครับ แรม8 กิกตัวนี้สามารถอัพแรมได้นะครับ อัพแรมให้เพิ่มอีก5 กิกนะครับ ก็เหมือน Infinix นะครับ หน้าจอ ไอ้กล้องหลัง 64 นะครับ กล้องหลัง 64 ล้านนะครับ เป็น AI นะครับ แล้วก็ชาร์จเร็ว 33 วัตต์นะครับ โอเค ดูนะครับ โอ้ สวยงามนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ เปิดนะครับ เพราะว่า เปิดเริ่มต้นใช้งานนะครับ โอเค เปิดออกมานะครับ ตัวนี้หน้าจอก็แค่ 6.6 ประมาณ 6.4 นะครับ ตัวนี้ก็มีฟิล์มโรงงานมาให้ครับ แต่ไม่ใช่ฟิล์มกระจกนะครับ ผมจะเริ่มต้นเปิดแล้วนะครับ อันนี้ผมก็ เครื่องนี้ก็เอามาจากอีกบริษัท ส่งมานะครับ เป็นบริษัทไอ้ส่งขายส่งนะครับ เดี๋ยว มาดูการ เปิดเครื่องดูนะครับ เป็น OS Color นะครับ อ๋อ มีแสงตรงนี้ด้วยนะครับ สวยงามมากนะครับ โอเค เห็นไหมครับ เริ่มต้นก็มาสวัสดีนะครับโอเค มาเรามาเริ่มต้นการใช้งานตั้งแต่ที่แรกเลยนะครับ มันมีแสงตรงนี้ด้วยนะครับ ดูกล้องนะครับ สวยงาม อันนี้ผมรีวิวกลางคืนนะครับ ก็เลย สวัสดีเราเริ่มต้นการใช้งานนะครับ โอเค กดถัดไป แล้วก็เลือกเป็นไทย แล้วก็เลือกไทยนะครับ แล้วก็ตกลงให้หมดนะครับ ถัดไปนะครับ จากนั้นก็ต่อ Wi-Fi ก็ได้ไม่ต่อก็ได้ครับ ผมจะข้ามไปก่อนนะครับ ถัดไปนะครับ กล้องหน้าอยู่มุมนี้นะครับมุมซ้าย แต่ผม ส่วนตัวผมนะผมชอบกล้องอยู่ตรงกลางนะครับเวลามันเล็งหน้ามันจะได้ตรงนะครับส่วนตัวผมนะ แต่ถ้าอยู่กล้องข้างๆเนี่ยเวลาถ่ายรูปข้างหน้าเราเนี่ยมันอยู่ข้างๆแล้วมันจะเล็งถ่ายรูป ผมไม่ค่อยชอบนะครับ เอาแบบปุ่มนี้ดีกว่านะครับง่ายดี ผมจะข้ามไปนะครับ แล้วก็ อัปเดต อัตโนมัติข้ามคืน ผมจะไม่อัปเดตนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเผื่ออัปเดตแล้วมันจะมีปัญหานะครับบางครั้ง เอาแบบเวอร์ชั่นเดิมๆก่อนนะครับ โอเคเริ่มต้นใช้งาน โอเคเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการที่จะ เริ่มต้นการใช้งาน oppo reno 8 นะครับ ก็ เพิ่ม ผมจะต่อ Wi-Fi ดูนะครับ จะต่อ Wi-Fi ชึบเรียบร้อย ชึบครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ใครที่มี Gmail ก็ใส่ Gmail เข้าไปนะครับล็อกอินเข้าไปนะครับ เพราะถ้าไม่มีก็ไปสมัครนะครับ กดลงชื่อ แล้วก็ไปสมัครตรงนี้ครับไปสร้างนะครับ ก็เอาเป็นตัวเองนะครับ เอาเป็นตัวเองนะครับไม่ใช่เอาเป็นลูกหลานนะครับเพราะตัวเองมันจะดีง่ายกว่านะถึงจะสมัครให้ลูกหลานก็เป็นตัวเองแต่อายุต้องมากกว่านะครับใส่อายุมากกว่าเข้าไปนะครับ โอเค โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในการ เปิดการใช้งานครั้งแรกนะครับก็ไม่ได้ยากนะครับ เดี๋ยวผมดูเทสกล้องดูก่อนนะ เดี๋ยว โอเค กล้อง อ๋อ กล้องระดับเทพมากนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ วันหลังผมจะเปรียบเทียบกล้อง Oppo กับ Infinix นะครับ แรม 8 เหมือนกันแต่ CPU คนละตัวนะครับ ตัวนี้ CPU Snapdragon นะครับ ตัวนี้ CPU Snapdragon แต่ไอ Infinix นะครับ แรม 8 5G เหมือนกันนะครับ เป็น Infinix Note 12 Pro 5G นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเทียบความเร็วให้ดูนะครับ คลิปต่อไปนะครับผม แล้วก็เทียบถ่ายรูปกล้องนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม โอเคครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ